สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับในช่องแพรวาประภาพิเศษสุสันติ Channel ประกอบ ไม่รู้ว่า อี พี เท่าไหร่แล้ว รู้อย่างเดียวคือร้องเพลงสุดปังของพี่มิลินะคะ เป็นพี่หรือเป็นน้องไม่รู้อะและเดินและเดิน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  เพลงสุดปังเดินเธอเธอเธอแล้วปังอาหารเดินปังอาหารเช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 หยุดเพ้อสวยไม่ไหว
สุด
ปัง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 ปีสุดปัง ปังนารีสุดปังปัง
Pretty girls on my
เซ็กซี่สุดปัง
ปัง
ปังปังปังลุกกันมีนะ เฮ้ย สวย ดูที่หูดูที่หน้าดูที่หน้าอะสวยนี่ไงลูกอามินาจะนมาไม่ได้รวมงานกันมันงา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 นไปเดือดงานกระเป๋าจะ
เจ้านุ่งกินข้าวไก่อย่างยังมางามอีแน่งามพี่ลิงามขนาดบ้าสามารถที่เอก
ระจกกระจกบอกใครแน่ต้องอ่านภายแน่นี้ขนาดหนึ่งตานั้นข้างในอยู่ได้ในใจเวลานั้นรอไปแหว โตเย่วันนาดาเบ้ไอเจอโดยสุยลงพุ่ง ไรสุยเอาเลยกระโต๊ะจริงจริงไม่จกตาดูไม่ยันหน้าดูพาแล้วสนุกจะมันรักมันนี่มันนี่สุดปัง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 ปีสุดปังปัง ปังปังปังมันมันมันเซ็กซี่สุดปังปังมันมันมันลุกกันมีนะนั่นออนไหม เด็ดออนไหม
Beauty on my face is bright and it's not free.
นั่นนั่นของจริงนะจริงนะยี่สิบของดี
ก็เพื่อสภาพผิวพรรณมันปังจะให้ดูพังก็คงไม่มีวันฝันที่เคยฝันว่าอยากสวยอย่างที่หวังดังนางฟ้านางสวรรค์คิดว่าคงได้แค่ฝันแต่วันนี้มันกลับกลายเพราะว่ามองกลับหลังหันมองตัวเองในกระจกเพราะว่าก็แอบปัง
ปังพอไปปะแป้งโปะสีแดงลงบนแก้มปะปะทาลิปสติกเบบี้พิกเบบี้เพลง
สวยและสไตล์วินมาเองสวยสไตล์ของกูแรง ตาไม่มั่นใจในคือสวยนี่ค่านิยมมีแต่ไม่แค่ความสวยของเรามันไม่แค่มีจำกัดไม่สวยมากหรอกพี่แต่เรื่องแซ่บนี่ขนาดแต่คนแก่ของคนทั่วประเทศเลยไปจึงบอกว่าโดนเปรี้ยวจนเยี่ยวปวดเราไปทั่วทุกจังหวัดอ่ะ
เดินและเดินและเดิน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 ยันซ้ายขวาอ่ะเชิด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 แล้วปังอาหารขึ้นปังอาหารเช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 หยุดเพ้อสวยไม่ไหวปัง
สุด
ปัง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 ปีสุดปัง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 ปีสุดปังปังปังมันมันเซ็กซี่สุดปังปังมันมันลุกกันมีนะ ปัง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 ปีสุดปัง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 นารีสุดปังปังมันมันเซ็กซี่สุดปังปังมันมันมันลุกกันมีนะ ปัง นี่ลิ ปัง ปัง ปังบลาปะปะปีสุดปัง ปัง ปังเป็นนันอะไรสุดปัง ปังอะไรนั่นนั่นซี่สุดปัง ปังนั่นนั่นมันลุกกันมีนะ ปัง ปัง ปังมันปีสุดปัง ปัง ปังนั่นอ่านเลสุดปัง ปังนั่นนั่นมันเซ็กซี่สุดปัง ปังนั่นนั่นมันลุกกันมีนะ สุดปังบ๊ายบาย ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะคะ ช่วยกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งให้ด้วยนะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าลองเพราะเปล่า